สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของ พ่อบิ๊กบ้างนะครับ พ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ใช้นามว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก ในแพลตฟอร์มนะครับ ก็คือพ่อบิ๊กเนี่ยเขาก็จะอัปเดต แพรวพราว อัปเดตลูกนะ เขาเป็นพ่อที่ดีคนหนึ่งเลยนะเป็นพ่อที่รักลูก อย่า เหมารวมนะครับต้องแยกแยะแฟนคลับบางคนต้องแยกแยะให้ออกนะ แอดดิวเป็นคนไม่เข้าข้างใครนะครับแล้วก็เป็นคนที่ วิเคราะห์ตามหลักความเป็นจริงเนาะเราจะไม่วิเคราะห์เหมือนเด็กป หนึ่ง ป สอง ที่แบบว่าเราต้องอยู่ฝั่งนี้เราจะไม่เข้าข้างฝั่งนู้นไม่ใช่นะครับ ฝั่งนู้นเขาก็มีดีฝั่งนี้ก็มีดีสรุป ต่อให้แพรวพราวกับพ่อบิ๊กเนี่ย ไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะครับแต่มิตรภาพสายใย ความเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ยังมีต่อ ลูกทั้งสองนะครับนั่นก็คือความปรารถนาดี นะแฟนคลับเนี่ยต้องมองถึง ข้อนี้มากๆเลยนะครับ ข้อที่สำคัญที่สุดคือ ความปรารถนาดีที่มีต่อลูกนั่นก็คือหน้าที่ของพ่อและแม่ ต่อให้แยกทาง ก็ยังรักลูกเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าบางคนบางคู่นะครับแยกทางกันไปแล้วไม่ได้ส่งเสียลูกไม่ได้ มีความรักลูกเหมือนเมื่อก่อน มันมีนะครับมีเยอะสังคมสมัยนี้คือ แยกทางกันไปก็ไม่สามารถที่จะติดต่อกับลูกได้โดย ฝั่งทางแม่เลี้ยงดูอะไรเงี้ยแต่ทาง บิ๊กฟินแลนด์เขามีศักยภาพ ที่จะ support ลูกทั้งสองแพรวพราวก็มีศักยภาพในการ support ลูกทั้งสองฉะนั้นเนี่ย ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ พ่อบิ๊กกับแม่แพรวเนี่ย มีศักยภาพในฐานะความเป็นพ่อเป็นแม่ แต่เรื่องของชีวิตทางเดิน อิสระตรงนี้ มันเป็นเรื่องของ ทางฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายฝ่ายชายเดินทางใน เส้นทางของเขาฝ่ายหญิงเดินทางในเส้นทางของฝ่ายหญิงนะครับทั้งสองคนก็ยังคงเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะ แพรวพราวก็ต้องเดินหน้าต่อไป แพรวพราวอยู่กับซันแพรวพราวมีความสุขพวกเรามีความสุขที่เห็นแพรวกับซัน อยู่กับ โลกปัจจุบัน ที่ไม่ใช่โลกอดีตนะครับโลกปัจจุบันคือสิ่งที่เราเห็นแล้วเรามีความสุข คนดูจะไม่หลอกตัวเองนะครับหลอกตัวเองไม่ได้คนดูต้องดู สิ่งที่เราเห็นณปัจจุบัน part ปัจจุบัน แต่เราก็ต้องวิเคราะห์ด้วยว่า เขาทั้งสองคน มีความเป็น พ่อเป็นแม่สูงมากๆ ต่อให้เขาแยกทางเดินออกจากกัน แพรวพราวนะครับ อยู่กับน้องซันบนเส้นทางเดินของเขานะ เขาก็ต้องทำงานมีสมาชิก หลายคนที่ต้องดูแลนะครับ น้องซันก็มาทำงานนะ แพรวพราวก็ทำงาน ทุกคนพร้อมที่จะมอบความสุขให้กับ คนดู ไม่ว่าจะเป็นแพรวพราวหรือฝั่งทาง บิ๊กฟินแลนด์นะครับ เขาก็เต็มที่ กับงานของเขานะ มีกระแสดราม่าว่าทั้งสองคนเนี่ยบิ๊กฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองเนี่ยไม่คุยกัน แล้วก็ มีปัญหากัน บอกเลยว่าไม่จริงครับ เป็นข่าวโคมลอย ข่าวปลอมเนาะ ข่าวที่ไม่ได้กลั่นกรองมา ออกมาจาก คนที่ ไม่ได้ใช้สมอง เวลาจะพูดอะไรหรือจะ คอมเมนต์อะไรนะครับ ทำให้หลายคนเข้าใจผิดกันนะครับ ทางพ่อบิ๊กเนี่ยก็เลยออกมาโพสต์ว่า ผมทั้งสองเนี่ย ยังคุยกันดีอยู่ นะครับ แพรวพราวกับบิ๊กเนี่ยเขาคบกันมาพักหนึ่งนะ เขาคบกันมานาน รู้จักกันมานาน จนมีลูกนะครับ ปัญหาเนี่ย ไม่ต้องไปสำคัญมากมาย ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากมาย ว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ ต้องไปหาสาเหตุ ต้องไปเจาะลึกนะครับ เพราะอดิวบอกเลยว่าถึง จะไปเจาะลึกเรื่องของเขา หรือจะไปรู้อะไรมาก็ตามแต่นะครับ มันก็ไม่สำคัญเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แพรวพราวกับพ่อบิ๊ก รู้จักกันมาแล้วก็คบกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับการอยู่ด้วยกัน กับการทำงานร่วมกัน กับการเป็นแฟน เป็นผัว เป็นเมีย เป็นเพื่อนในสมัยก่อน ในครั้งก่อนๆนะครับ มันสำคัญตรงที่ว่า ปัจจุบันเนี่ย ทุกคนมีศักยภาพ พ่อบิ๊กก็มีศักยภาพ เพราะพ่อบิ๊กงานก็เยอะ คิวงานก็แน่นนะ มีเงิน ไหลเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ เงินในบัญชีพ่อบิ๊กบอกเลยว่าไม่ธรรมดา บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เงินเก็บเยอะมากบอกเลย แพรวพราวก็ไม่ธรรมดานะครับ ทั้งสองคนเป็นคนคุณภาพแล้วเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน มาวันหนึ่งได้แยกทางกัน เราก็ยินดีกับการตัดสินใจของเขาทั้งสองคน ถ้าเขาทั้งสองคนเลือกทางเดินทางใครทางมันเนี่ย ตรงเนี้ยเราต้องโฟกัสตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไปโฟกัสว่าสาเหตุเกิดจากอะไร อันนี้มันดูเสียมารยาทเกินไป มันดูละลาบละล้วง ดูเป็นการละเมิดเขาเกินไป ฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจ สนใจแค่ part ปัจจุบันเนี่ยทำงานดีหรือเปล่า กระแสดีหรือเปล่า แม่แพรวไปต่อได้ไหม พ่อบิ๊กไปต่อได้ไหม สรุปเขาทั้งสองคนไปต่อได้อย่างสวยงามกับชีวิตในปัจจุบัน พ่อบิ๊กทำงาน ในภาพปัจจุบัน ที่บอกได้เลยว่าปังนะครับ แม่แพรวนะครับ ก็ ทำงานกับน้องซัน ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแฟนคลับก็เชียร์ที่เขาเชียร์ที่เขารู้ที่เป็นแฟนกันอ่ะอย่าไปว่าเขานะที่เขาเชียร์อยากให้ซันกับแพรวเป็นแฟนกันคบกันก็อย่าไปว่าเขาเพราะ แฟนคลับเขามีความสุขกับสิ่งที่อยู่ปัจจุบันไม่ใช่อดีตนะครับแอดดิวว่า บิ๊กฟินแลนด์เขาเป็นคน หัวก้าวไกลนะครับเขาเป็นคนทันสมัยเขาย่อมรู้เขาย่อมแยกแยะอะไรออกนะ คือคุณจะไปมีแฟนคุณจะไปมีคนอื่นหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย มันก็ไปขัดกับทางแฟนคลับที่เขาอยู่ข้างพ่อบิ๊กว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมหลายใจทำไมคนนี้เป็นคนเอ่อมากมากผัวอะไรอย่างเงี้ยคือพูดไปต่างๆนานาพูดให้ผู้หญิงเกิดความเสียหายนะครับเนี่ยมันก็เลยไม่จบไม่สิ้นถูกไหมฮะ อันนี้แอดดิววิเคราะห์ตรงๆนะใครไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าใครเห็นด้วยพิมพ์สองมาเลยนะพิมพ์สองมาเลยนะครับเพราะว่าแอดดิวอยากจะบอกว่า ชีวิตคนเราไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับมันก็ต้องมี รูรั่วบ้างมันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างเราก็ต้องแก้ไขกันไปเนาะส่วนปัจจุบันเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเออเขาสมบูรณ์แบบขนาดไหนเขาพร้อมขนาดไหนเขาตั้งใจทำงานขนาดไหนนะครับเขามีความสุขกับคนปัจจุบันขนาดไหนฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไป คิดว่าเขาคบกันแล้วนะตามคำล่ำลือหรือเขาเป็นแฟนกันเขาแบบโอ้โหคุยกันแล้วจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะถ้าเขาทั้งสองคบกันมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลย ไม่ได้เสียหายอะไรเลยแล้วกับซันคบกันเนี่ยไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดไม่มีปัญหาและไม่เดือดร้อนใครด้วย ไม่มีผลกระทบต่อลูกด้วยนะไม่ต้องไปขุดข่าวมาว่าลูกไม่รักคนนั้นลูกไม่ชอบคนนี้ไม่เกี่ยวครับมันขึ้นอยู่กับ คุณแพรวพราวคนเดียว การตัดสินใจเพราะ วัยวุฒิวุฒิภาวะซึ่งเขาโตแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจทางด้านบิ๊กฟินแลนด์นะครับเขาก็ มีศักยภาพ ในเรื่องของการเงินหน้าที่การงานนะเราไม่ว่ากันแต่ สิ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมโฟกัสนะครับ ไม่ใช่ไปจับผิดเขาไม่ใช่ไปหาสาเหตุหรือเบาะแสทุกๆอย่างในตัวของเขาว่าเลิกรากันเพราะอะไรไม่ต้องไปสนใจนะฮะไม่ต้องไปว่าผู้หญิงไม่ดีผู้ชายไม่ดีหรือผู้ชายดีผู้หญิงไม่ดีหรือผู้หญิงดีผู้ชายไม่ดีไม่ต้องไปคิดตรงนั้น คิดแค่ว่า part ปัจจุบันเนี่ยเขาโอเคกับ หน้าที่ของเขาหรือเปล่าเขาพูดคุยกันเขาตกลงกันเขาเป็นเพื่อนรักที่ดีต่อกันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันแอดดิว่ามัน happy มากแล้วนะเพราะบางคู่เนี่ยต่อให้เลิกลากันไป ไม่ขอเป็นเพื่อนเลยนะ บางคนเขาเป็นแฟนเป็นผัวเป็นเมียมีลูกด้วยกันพอจบกันไปแยกทางกันไปให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คงเป็นไปไม่ได้ ลดสถานะลง อยู่ในสถานะเพื่อน บางคนยังไม่ได้เลยนะครับเนี่ยถือว่าดีมากๆแล้วที่เขายังคุยกัน ที่เขายัง มีความรู้สึกดีๆต่อกันในฐานะ เพื่อนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งบิ๊กฟินแลนด์เนี่ยก็ได้แคป ตรงนี้มาเนาะข้อความเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด มกราจะมีงานกินเลี้ยงที่ร้านหน้าบ้านยโสธรนะจ๊ะทีมงานโตเกียวมิวสิกจะจัดงานเลี้ยงที่นั่นจ้ากลางวันนะอะไรเงี้ย อีกฝั่งหนึ่งก็ตอบกลับมาโอเคจ้าแม่มีงานที่กทมเห็นไหมฮะ ทางบิ๊กก็ตอบจึงเรียนแจ้งไว้ให้ทราบเจ้าค่ะน่าจะเป็นอาหารและสังสรรค์ง่ายๆค่ะที่หลังสระว่ายน้ำและลานหน้าบ้านนะฮะ อ่าจ้าตามสบายเลยค่ะไม่มีปัญหาอะไร happy นะคะเห็นไหมฮะคือทางแพรวๆเนี่ยเขาก็ โพสต์นะครับ ว่าคืออะไรก่อนอย่าโยงค่ะเพราะปกติไม่เคยมีปัญหาอะไรเรื่องไปบ้านยโสธรอยู่แล้วพวกเม้นสนุกปากสติค่ะเอาหลักฐานมาว่า ฉันห้ามไม่ให้ไปเฮ้อสติสติต่างคนต่างอยู่ทำมาหากินเนาะคุยแค่เรื่องลูกเห็นไหมฮะ คุยแค่เรื่องลูกศิลปินยังไม่อยากให้ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวมากนะครับเราก็ต้องมีมารยาทนิดนึงนะเวลาจะยุ่งเรื่องชาวบ้านหรือจะไปเผือกเรื่องของคนอื่นนะครับต้อง ต้องดูแพงด้วยนะ นะครับต้องดูแพงอย่าโลคาร์ด อย่าทำตัวแบบไร้การศึกษานะครับอย่า ทำตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ากะโหลกกะลานะ ทำอะไรก็ต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนแตกฉานนะครับเราจะวิเคราะห์อะไรเราก็ต้องตรงๆด้วยแล้วก็ต้องดูที่มาที่ไป นะครับไม่ใช่ว่าไป ว่าเขามั่วซั่ว ไม่รู้จริงก็ไปว่าเขาเนี่ยไม่ถูกต้องนะ อ่า เธอก็บอกนะครับว่าเอาหลักฐานมา ที่ว่าฉันห้ามไม่ให้ไปเฮ้อสติสติต่างคนต่างอยู่ทำมาหากินเนาะคุยแค่เรื่องลูกหรือธุระที่จำเป็นอย่าหาแนวว่าวหลายเถอะขอร้องละ นะมันดราม่าครับมันไม่จบไม่สิ้นน่ะคนก็พูดต่อๆกันไปนะไม่จบไม่สิ้นบางคนพูดแบบนี้อ่ะอีกคนนึงฟังไปอ่าเรียงคำใหม่ไปต่อเติมคำใหม่ไปพูดอะไรเติมๆเข้าไปให้เป็นเสียหายให้มันแบบว่ารู้สึกว่า ศิลปินย่ำแย่ที่สุดอะแล้วพวกคุณสะใจอะไรอย่างเงี้ยมันมีนะคนประเภทเนี้ย แต่ว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่า บางคนมาลักษณะแบบไหนนะครับบางคนคอมเมนต์บางคน ประชดประชันเหน็บแนมจิกกัดก็มีแอดดิวเห็นข้อความหลายข้อความเลยที่เข้ามาหาแพรวๆเนี่ยเยอะมากๆกรณีที่แพรวๆเขากำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับกับน้องซันหมายความว่าการที่เราจะให้เขาคบกันน่ะ ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาแต่ใจตัวเองจะต้องให้เขาจิ้นให้เขาฟินแล้วก็ให้เขาคบกันไม่ได้ครับคือเราต้องให้เวลาเขานะเราอะแฟนคลับอะเราฟินได้เราจิ้นได้เราเก็บความรู้สึกไว้ข้างใน happy เราก็แค่เชียร์คบกันคบกันหอมแก้มอะไรเงี้ยทำไปเลยนะครับทำไปเลยอยากทำทำไปเลยเพราะว่ามันเป็นความสุขของพวกเรามันเป็นความสุขของแฟนคลับเพราะว่าเราเสพคนเราเสพผลงานเราดูศิลปินเราดูที่ part ปัจจุบัน ศิลปินมีความสุขกับ part ปัจจุบันเราเห็น ซันแพรวแพรวซัน เอส พี กำลังมีกระแสแรงแล้วก็เขาเล่นด้วยกันแล้วเขาน่ารักมากๆเลยเราจิ้นเราฟินเราก็ลุ้นแล้วก็เชียร์หน้าที่เรามีแค่นั้นเชียร์ให้เขารักกันถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะเปิดตัวเมื่อนั้นนะครับเราไม่มีสิทธิ์ไปล้ำเส้นไปบังคับว่าต้องคบกันต้องรักกันทันทีเลยอะไรเงี้ยเราเข้าใจครับคืออดิวเข้าใจความปรารถนาดีของแฟนคลับเนาะแต่บางครั้งอ่ะบางท่านก็ใจร้อน ก็ต้องรอนิดนึงนะฮะรอเขาเคลียร์งานดูงานเก็บหอมรอมริบไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมั่นขึ้นมาจริงๆน้องซันก็ต้องไปสู่ขอใช่ไหมฮะ <laughs> อ่ะนะครับว่ากันไปเนาะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยศักดิ์ศรีของผู้หญิงก็สำคัญนะ ต่อให้เขาเป็นแม่ม่ายนะครับบางครั้งผู้ชายก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงนะ ให้ค่าน้ำนมเขาค่าสินสอดเขานะครับ ถึงจะไม่มากหรือไม่น้อยมันก็ขึ้นอยู่กับทางผู้หญิงเนาะทางบ้านผู้หญิงเรียกเท่าไหร่นะตรงนี้อดีว่าไม่สำคัญหรอกจะน้อยจะมากไม่สำคัญสำคัญที่ความพึงพอใจของเขาทั้งสองคน ความพึงพอใจของ อ่าบ้านแพรวพราวกับบ้านซันแต่อดิวเชื่อว่านะครับทางพ่อน้องซันเป็นคนน่ารักนะแพรวพราวก็ชอบพ่อน้องซันชอบในเรื่องของความคิดทัศนคตินะอดิวว่า สองครอบครัวนี้ดองกันดีมากๆดองกันดีมากๆครับอ่ะอันนี้คือ part ปัจจุบัน อ่าแฟนคลับนะครับที่เข้ามา รับฟังแอดดิวเนี่ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยแต่แอดดิวขอนิดนึงนะฮะเวลาฟังเนี่ย ใช้สตินิดนึงนะครับเพราะว่าตัวผมเองผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ถ้าพูดอะไรแล้วเนี่ย ผมจะกลั่นกรองนะครับแล้วผมก็จะวิเคราะห์ตามสิ่งที่ผมเนี่ยได้เห็นได้ไปทำการ research หาข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนี้นะตามหลักความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวแอดดิวก็มีกุนซือนะครับมีคนคอยปรึกษานะด้านเกี่ยวกับเรื่องของอ่าการวิเคราะห์ข่าวสารข้อมูลนะฮะเราก็มีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่อยากจะทำให้แฟนคลับบางคนที่เขามีนิสัยเสียมีนิสัยที่ชอบละลานคนแล้วก็มีนิสัยที่ชอบคอมเมนต์ กัดคนอื่นแทรกคนอื่นเนี่ยอาจจะปรับปรุงนิสัยขึ้นมาได้นะครับอาจจะปรับปรุงแล้วก็อาจจะ ปรับเปลี่ยนตัวเอง ในช่วงปีใหม่นี้ก็อาจจะดีนะใช้เวลาปรับเปลี่ยนตัวเองในช่วงต้นปีเนี่ยแอดดิวคิดว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้และทุกคนก็มีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่ดีได้นะครับแต่เชื่อเถอะทำในสิ่งที่ดีไม่รบกวนคนอื่นไม่ไปว่าร้ายคนอื่นไม่ไม่ไปใส่ร้ายพ่อบิ๊กไม่ไปใส่ร้ายแม่แพรวพราวไม่ไปใส่ร้ายน้องซันแอดดิวคิดว่าชีวิตพวกท่านจะมีความสุขมากๆถ้าทำได้นะ นะครับแต่เราก็ไม่รู้นี่ว่าคุณจะเลิกทำกันหรือเปล่านะเพราะว่า บางครั้งคนเราก็โรคจิตเนาะคิดว่าทำแล้วสนุกคิดว่าทำแล้วรู้สึกสะใจทางศิลปินเขาเลยต้องปล่อยไป ล่าสุดศิลปินเขายังบอกเลยว่าคุณอยากทำอะไรคุณมีความสุขคุณ happy คุณทำไปเลยเห็นไหมเขายังไม่ลงไปเล่นด้วยเลย เขาไม่ไปเล่นด้วยครับเขาไม่สนใจนะจำไว้เลยนะครับว่าไม่ต้องไปเม้นด่าคนอื่นเขานะครับ อ่ะ ย้อนกลับมาที่แพรวพราวกับพ่อบิ๊ก นะครับทางด้านแฟนคลับเนี่ยเขาเห็น ข้อความนะ เขาก็ให้กำลังใจเยอะมากๆเลยนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกพ่อบิ๊กเนาะเขาก็ยังบอกอีกว่า ผมทั้งสองเนี่ย ยังคุยกันดีเห็นไหมย้ำเลยว่ายังคุยกันดีไม่ได้ทะเลาะกัน ก็คือมิตรภาพที่ดีต่อกันคุยกันปกติจะทะเลาะกันเพื่อ นะ จะทะเลาะกันทำไมในเมื่อลูกก็ต้องการแม่ลูกก็ต้องการพ่อ เขาต้องทำหน้าที่ของพ่อ นะครับแพรวพราวต้องทำหน้าที่ของแม่แต่ชีวิตของแพรวพราวกับ พ่อบิ๊กเนี่ย ถึงจะแยกทางกัน เราก็ต้องเคารพในการเดินทางของเขาทั้งสองคนพอบิ๊กจะมีแฟนใหม่ก็เรื่องของเขาแพรวพราวจะมีแฟนใหม่จะคบพระเอกก็เรื่องของแพรวพราว นะครับ เนี่ย เราคุยแบบผู้เจริญแล้ว ทำอะไรต้องทำให้แตกฉานนะต้องวิเคราะห์ต้องดูคนต้องดูให้แตกฉานไม่ใช่ว่าไปวิเคราะห์มั่วซั่วนะครับอ่ะสำหรับแฟนคลับบางท่านก็เข้ามา ดวงใจ ทั้งสองคนคือลูกครับทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้ดีที่สุดก็พอคนอื่นไม่เกี่ยวเห็นไหมฮะ บางคนเขาน่ารักนะแฟนคลับเนี่ยเขาเข้าใจนะครับ แยกทางแล้วยังคงสถานะเพื่อนป้านับถือหัวใจเลยอย่างน้อยเพื่อนอ่ะประทานโทษครับอย่างน้อยก็เพื่อลูกความรู้สึกของเด็กสำคัญเขาเริ่มโตเริ่มคิดเป็นสู้ๆนะคะอย่าไปฮักไผกลับมารักกันเพื่อนำลูกๆอ่าบางท่านก็เชียร์อยากให้กลับมารักกันแต่แอดดิวบอกเลยว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะเพราะว่า อ่า แพรวพราวกับซันเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหนะครับ ยากค่อนข้างยากนะเพราะว่าแพรวซันเขาเคมีเข้ากันมากนะครับในความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งที่พบเจอดราม่าเจอปัญหามาบางครั้งเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่บางครั้งเขาก็อยาก ดำเนินชีวิตในรูปแบบใหม่ๆเนาะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ไม่ทอดทิ้งลูกเนี่ยเขาเรียกว่าความรับผิดชอบ สิ่งที่เราต้องชื่นชมทั้งสองคนเลยทั้งพ่อบิ๊กด้วยแล้วก็แม่แพรวพราวด้วยเนี่ยต้องชื่นชมนะครับแต่แอดดิวเชื่อว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ที่เขาจะกลับไปนะเขา ต้องดูแลหัวใจของใครของมันนะครับอ่าสำหรับแพรวพราวก็ต้องเดินหน้าต่อไปดีที่สุดครับการเดินหน้าต่อไปเนาะอันนี้ไม่ได้เชียร์ให้อ่าแฟนคลับที่เชียร์ให้เขามารักกันที่เชียร์ให้พ่อบิ๊กกับแพรวพราวมารักกันเนี่ย คือแตกคอกันหรืออะไรนะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะคิดเลยแอดดิวถึงบอกไงว่าใครเห็นด้วยพิมพ์สองมานะครับใครเห็นด้วยกับแอดพิมพ์สองมาเพราะว่าทุกคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป จะมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป หรือความคิดต่างนะครับเราไม่ว่ากันเราเคารพสิทธิ์ความคิดของพวกท่านพวกท่านไม่พอใจบางคนเข้ามาด่าแอดดิวแอดดิวไม่แลกครับไม่ไม่โกรธด้วยฮะแล้วก็ไม่ไปโต้ตอบด้วยปล่อยให้เขา จัดไปนะ นะครับแต่แค่อย่าล้ำเส้น นะโอเค อ่ะสำหรับแฟนคลับท่านต่อไปนะ ถ้าไม่ติดอะไรก็กลับมาเถอะ อย่าห่างกันเลย อย่าห่างกันนักเลย เป็นห่วงเด็กๆ จะไม่อบอุ่นเท่าเพื่อนเขา อ่า ใช่กลับมาหากันเถอะนะครับ ดีแล้วจงเป็นพ่อและแม่ที่ดีรวมทั้งเพื่อนที่ดีนะครับ ต่างคนต่างมีใหม่ ก็นะ อยู่ที่ความรู้สึกของแต่ละคน ลูกเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ทิ้งลูกดีแล้ว มีความรับผิดชอบ แต่สุดท้ายเส้นทางใครเส้นทางมัน เราเคารพการตัดสินใจทุกทางเดินของตัวศิลปิน เห็นไหม คิดเหมือนแอดดิวเลยนะครับ เราต้องให้เกียรติ ต่อให้เขาจะกลับมารักกัน หรือเขาจะไม่กลับมาแล้ว แต่ความเป็นเพื่อน ความรู้สึกดีๆ ก็ยังมีให้กัน เขาไม่ได้เกลียดกันครับ เขารักกันเหมือนเดิม รักในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง รักในฐานะคุณเป็นพ่อเราเป็นแม่นะ ประมาณนี้ แต่แม่แพรวจะมีคนอื่นเรื่องของเขา พอบิ๊กจะมีคนอื่นเรื่องของเขา แต่สุดท้ายเขาก็กลับมารักกันได้ในฐานะเพื่อน หรือทางสังคม เจอกันได้ครับ ปะกันได้กินข้าวกันได้ เป็นครอบครัวด้วยกันได้ แต่แค่แยกสถานะจากอะไรครับ จากผัวเมียเปลี่ยนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เห็นไหมฮะ จบสวยไหมครับ เนี่ย อย่าไปดราม่าเยอะ คิดง่ายๆพอนะ นะ บางทีแอดก็ไม่อยากจะมาวิเคราะห์อะไรเยอะนะ แต่ว่าก็อยากจะพูดให้คนที่นิสัยเสีย นิสัยไม่ดีที่ชอบไปละลานที่ชอบไปด่าแพรวพราว ไปด่าน้องซัน ลามไปถึงน้องซันเลยนะ แล้วก็บางคนก็ไปด่าพ่อบิ๊กอย่างเงี้ย มันไม่ยุติธรรมนะครับ ไม่ยุติธรรม เราควรให้เกียรติศิลปินเนาะ แล้วก็เข้าใจในการใช้ชีวิตของศิลปิน ความรักมันก็อย่างเงี้ยแหละ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอะ ดีเทลมันเยอะ เราเป็นคนนอกเราไม่สามารถไปตัดสินใครได้ คนที่ตัดสินปัญหาได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือเขาทั้งสองคน ต่อให้มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ นะครับ คนนั้นไปเอาคนนี้มา คนนั้นไปเอาคนนี้มา คนนี้ไปเอาคนนั้นมา หรือคนนี้ให้เงินคนนี้ คนนี้รับเงินคนนั้น อันเนี้ยไม่สำคัญครับ ไม่สำคัญอยู่ดีนะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของผัวเมีย เขาคบกันก็เป็นเรื่องของเขา ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกครับ สุดท้ายคนที่อยู่ข้างนอกที่ไม่ได้ไปอยู่บนเตียงของเขาเนี่ย กินอาหารหมานะ เพราะว่าไปวุ่นวายไปเผือกเรื่องของคนอื่นมากเกินไปนะครับ ระวังจะเงิบนะ ฉะนั้นอยู่เฉยๆแล้วติดตามใน part ปัจจุบัน ติดตามใน part ปัจจุบัน ไม่ต้องย้อน ไม่ต้องโยง ไม่ต้องเชื่อมต่อ ไม่ต้องเชื่อมจิตนะครับ ไม่ต้องไปรื้อฟื้นหรือไปดึงไปโยงให้มันกลับมา มันไม่ใช่ครับ ดูที่ปัจจุบันครับ ย้ำดูที่ปัจจุบัน อ่ะโอเค ใครเห็นด้วยกับสิ่งที่แอดดิวพูดมาก็พิมพ์สองมาแล้วกันนะฮะ วันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยที่รับฟังนะครับ แล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมให้กับศิลปินนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ